พระธรรมที่ทรงตรัสสอนในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2538 สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ มีความสำคัญดังนี้ 1. ทรงตรัสว่า ต่อไปนี้จักไม่สอนละเอียด จักสอนแต่หัวข้อธรรมโดยย่อ แล้วให้ใช้ปัญญาพิจารณาขยายความให้ละเอียดเอาเอง เพื่อจะช่วยให้ปัญญาเกิดได้อย่างดี 2. เวลานี้กฎของกรรมกำลังเล่นงานพวกเจ้าอยู่ ให้พยายามตัดกรรมหรือข่มใจ อย่าทำอารมณ์ให้ฟุ้งซ่าน ระงับอารมณ์ให้อยู่ในความสงบ ยอมรับและเคารพในกฎของกรรม 3. ผลของการทำจิตให้สงบได้นั่นแหละ คือการปฏิบัติพระกรรมฐาน ได้ผลบ้างแล้วหรือไม่ ถ้าไม่มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมา จิตก็จักไม่มีเรื่องเข้ามาทดสอบอารมณ์อย่างหนัก อย่างในขณะนี้ คำว่าสอบได้หรือไม่ได้ ก็จักไม่รู้เลย 4. ในเรื่องอาหารที่มีผู้นำมาให้ บางครั้งก็มากเกินไป แต่อาหารเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิต จะต้องใช้สติปัญญามองปัจเจเวกสี่ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จำเป็นต่อผู้มีร่างกาย มีมากไปก็เป็นทุกข์ น้อยไปก็เป็นทุกข์ จุดนี้ใคร่ครวญให้ดี เป็นการตัดสักยทิฏฐิประการหนึ่งเหมือนกัน ข้อนี้ทรงตรัสเน้นสอนเพื่อนผมโดยเฉพาะ ดังนั้นจักเจริญวิปัสสนาให้ละเอียด ก็อย่าคิดแต่เรื่องอาหารเพียงอย่างเดียว ให้คิดหมดทั้งสี่ประการคือ ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค จะได้ปัญญาเกิดขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่จงอย่าลืมการพิจารณาให้เห็นหลักมัชฌิมาปฏิปทาไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นด้วย 5. โลกนี้ทั้งโลกเป็นเรื่องของคนมีความทุกข์ทั้งหมด คนไม่มีทุกข์ไม่มีในโลก มีแต่พระนิพพานเท่านั้น เป็นดินแดนหมดทุกข์ การทำงานก็ทำไปตามหน้าที่ อย่าไปเกาะบุญ เพราะเกาะบุญก็ยังต้องเกิด บุญต้องทำ แต่จิตอย่าไปยึดเกาะบุญนั้น 6. ทำทุกอย่างทำไปโดยไม่หวังสิ่งอื่นใด นอกจากพระนิพพานจุดเดียว หากมันตรวจกำลังใจอยู่อย่างนี้จะทำให้บารมีเต็มได้ทุกๆโอกาส เป็นการเตือนจิตตนให้มุ่งหวังพระนิพพานโดยเฉพาะ ไม่หวังแสวงหาสิ่งอื่นใดมาตอบแทน แม้กระทั่งผลของบุญที่ทำให้เกิดเป็นพรหมเทวดาก็ไม่เอา แม้กระทั่งในยามเจริญพระกรรมฐาน ก็พึงใช้อารมณ์นี้ด้วยจะได้ผลทรงตัว เพราะมีกำลังใจเตือนตนเองว่าทำเพื่ออะไรอยู่เสมอ 7. จงอย่าไปสนใจกรรมของผู้อื่น เรื่องของผู้อื่น ให้ทำตัวเป็นเพียงผู้ดูผู้รู้ แต่อย่ากระโดดเข้าไปแสดงกับเขาเป็นอันขาด การไปรู้เรื่องของผู้อื่นแล้วไปยึดไปยุ่งกับเรื่องของเขา อย่างน้อยก็ทำให้อารมณ์ไหวขึ้นไหวลง หาความสงบไม่ได้ เมื่อสุขภาพจิตมันไม่ดี ก็ทำให้สุขภาพกายไม่ดี มันเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้ 8. ให้สังเกตอารมณ์ที่เกาะยึดมากที่สุดในขณะนี้ คืออารมณ์เกาะกายที่มีทุกขเวทนา แต่ก็นับว่าเป็นของธรรมดานะ เพราะถ้าหากวางได้จริงๆนั้นเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ซึ่ง อรหันต์เท่านั้นที่ไม่ห่วงกาย ต่ำกว่านั้นยังไม่มีอารมณ์ตัดได้เด็ดขาด ก็ต้องห่วงบ้าง ปล่อยบ้าง เป็นธรรมดา ไม่เชื่อให้ทดลองสอบอารมณ์ตนเองดู แม้จะเคร่งแค่ไหน ก็ยังไม่วายเกาะทุกขเวทนาของกายกันทุกคน 9. การเจริญพระกรรมฐาน จึงต้องใช้หลักสัจจานุโลมิกญาณทิ้งไม่ได้ ต้องย้อนไปย้อนมาจึงจะได้ผลดี และเป็นผลทรงตัวไม่ทำให้เบื่อง่ายด้วย 10. ในเรื่องโลกธรรม8โดยเฉพาะเรื่องนินทากับสรรเสริญ ให้ดูตัวอย่างพระที่ท่านเป็นพระเต็มทั้งกายและใจแล้ว พูดกับพระที่บวชแล้วยังสมมุติสงฆ์อยู่ ความว่าหากเขามาว่าผมไม่ใช่พระ ผมก็เฉยเฉยเพราะเราไม่ใช่พระหรือไม่ เรารู้ตัวของเราเองดี ถ้าเราเป็นพระ เขามาด่าว่าเราไม่ใช่พระ ก็ไม่เห็นจะต้องไปเดือดร้อนอย่างใด จุดนี้จะต้องถูกกระทบก่อนจึงจักรู้ได้ ของจริงอยู่ตรงนี้ เราได้ดูตัวอย่างของจริงแล้ว ให้เอามาเป็นครูสอนใจเราได้ สรุปว่ากรรมใครกรรมมัน รู้แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขา เอาเวลานั้นมาปฏิบัติธรรมดีกว่า 11. ประโยชน์ที่พวกเจ้าจักได้ ให้จำปฏิปทาของท่านพระองค์นั้นไว้ ท่านวางจิตในกรณีนี้อย่างไร เรื่องภิกษุพาณิชย์ถูกคณะกรรมการสงฆ์ขับออกจากวัดท่าซุง ท่านไม่ซ้ำเติมหรือยินดีด้วยกับการกระทำของภิกษุพาณิชย์ไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ท่านรักษาอารมณ์จิตของท่านไม่ให้เดือดร้อนไปกับเรื่องเหล่านี้ ท่านถืออารมณ์ปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นสำคัญ จึงวางเรื่องเหล่านี้ไปได้ อีกประการหนึ่ง ท่านเป็นแบบฉบับในการตัดกรรม ไม่ต่อกรรมไปทั้งกายวาจาใจ จิตท่านสงบเป็นสุข ตัวอย่างเลวก็มีอยู่มาก ซึ่งพวกเจ้ามักชอบยึดตามแบบฉบับเลวมากกว่าตัวอย่างที่ดี จุดนี้จะต้องพยายามตัดกรรมเลวๆให้ออกไปจากจิตในขณะที่รู้ตัวอยู่ อย่าได้ท้อถอยเผลอก็ตั้งต้นใหม่ เผลอก็ตั้งต้นใหม่ ไม่ละความพยายามเสียอย่างเดียว ความสำเร็จก็ย่อมเป็นของพวกเจ้าแน่ 12 เรื่องคนไม่มีทุกข์ ไม่มีในโลกนี้ ให้พวกเจ้าไปทบทวนธรรมที่ตรัสสอนไว้ในเดือนมีนาคม 2538 เรื่องมีร่างกายก็เหมือนมีลูกอ่อนที่ต้องเลี้ยงดูมันตลอดเวลา และจะเข้าใจดีขึ้นอย่าลืม หากยังไม่เห็นทุกข์ได้ตามความเป็นจริงแล้ว ก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ อารมณ์สองหมดหรือไม่หมด ต้องดูตอนถูกกระทบ สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ มีความสำคัญดังนี้ 1. วันหนึ่งวันหนึ่งไม่มีใครมาทำร้ายเราได้มากเท่ากับอารมณ์จิตของเราเอง ทำร้ายตัวเราเอง จุดนี้จะเห็นได้ชัดว่า เหตุกระทบจากภายนอกนั้นมีน้อย เรื่องราวของบุคคลอื่นภายนอกก็รับรู้น้อยลง แต่เหตุกระทบภายในคือธรรมารมณ์ ที่ปรุงแต่งให้เป็นโทษอยู่ในจิตนี่สิ มันฟุ้งจนบรรยายไม่ถูกใช่หรือไม่ ก็รับว่าใช่ 2. เรื่องอารมณ์สองก็เช่นกันมันยังมีอยู่ เพียงแต่ไม่มีเหตุการณ์เข้ามากระทบ จิตมันยังเฉยๆ จิตของพวกเจ้ายังหยาบ รอแต่ธรรมภายนอกเข้ามากระทบ แต่ธรรมภายใน คือธรรมอารมณ์ที่จิตของเราปรุงเองแต่งขึ้นมาเอง เป็นการกระทบภายในซึ่งมีอยู่เป็นปกติ พวกเจ้ากลับไม่เอามาคิดให้เกิดปัญญา 3. การกับสงบรู้ไม่สงบก็รู้ จัดเป็นการปฏิบัติกรรมฐานโดยตรง รู้อารมณ์ของตนเองก็รู้จริตหกแล้วก็รู้กรรมฐานแก้จริตไปในตัวตลอดเวลา นี่แหละคือการปฏิบัติพระกรรมฐาน ตลอดเวลาไปในตัว ต้องใช้ความเพียรให้มากหน่อยทำบ่อยๆจิตก็จักชินต่อไปก็ไม่ต้องบังคับ จิตจักเป็นอัตโนมัติ กำหนดรู้ของมันเองพอว่างจากอารมณ์คิดสักนิดหนึ่งอารมณ์สมถะคือรู้ลมหายใจควบกับคำภาวนาก็จะเกิดขึ้นมากับจิตเอง 4. เพราะอ่อนปานาจึงไม่สงบจำเป็นจะต้องกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไว้ให้มากๆรู้สึกว่ายังอ่อนจุดนี้กันทุกคนทั้งๆที่ลมหายใจมันมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา แต่สติสัมปชัญญะกลับไม่ทรงตัวที่จักตามกำหนดรู้ 5. ธรรมดาของตถาคตจะต้องถูกกระทบก่อนจึงจักรู้ได้ว่า จริงหรือไม่จริง เรื่องข่าวเขาว่าควรปล่อยให้เขาว่าไป จงฟังหูไว้หู อย่าไปคิดปรุงแต่งข่าวสร้างอารมณ์สองให้เกิดให้เห็นเป็นธรรมดาของข่าว คำว่าหวังดีในการก่อข่าวนั้นมีน้อยเต็มที จงอย่าไปเดือดร้อนกับข่าวก็แล้วกัน และอย่าไปติดตามข่าว หันเอาเวลานั้นมาทำหน้าที่ปฏิบัติธรรมจะดีกว่ามาก จิตจะได้เป็นสุข 6. คนประมาทชอบท่องเที่ยวนี่ก็เป็นปกติวิสัยของบุคคลผู้ยังไม่เห็นทุกข์ แต่อย่าไปตำหนิกรรมของเขาเหล่านั้น เพราะในอดีตเราก็เป็นเช่นเขามาก่อน อย่างเช่นปกติคนอยู่วัดจะตื่นตีสี่ฟังธรรมจากเสียงตามสายของหลวงพ่อ แต่วันนี้แค่ตีสามก็ตื่นกันแล้วเป็นจำนวนมาก เพราะเปิดไฟกันสว่างไสว เหตุก็เพราะจะไปดูพระพุทธบาทจำลองกับสองหลวงพี่ ที่จิตยังติดท่องเที่ยวอยู่ ก็นึกต่อไปว่าหากทุกคนตื่นแล้วกระฉับกระเฉงเพื่อตั้งใจฟังธรรมที่หลวงพ่อสอนก็จะดีไม่น้อย จิตติดท่องเที่ยว สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ มีความสำคัญดังนี้ 1. พวกเจ้าเห็นความประมาทของคนชอบท่องเที่ยวบ้างหรือไม่ รับว่าเห็นแล้ว 2. นี่เป็นปกติวิสัยของบุคคลผู้ยังไม่เห็นทุกข์ แต่อย่าไปตำหนิกรรมของเขาเหล่านั้น เพราะในอดีตพวกเจ้าก็เป็นเช่นเขามาก่อน 3. พวกเจ้าจักเห็นว่า คนไปเที่ยวเนี่ยมีจิตจดจ่อเพลิดเพลินอยู่กับสถานที่อันตนติดใจอยู่ นั่นเป็นการวนเวียนอยู่ในโลกชัดเจนยิ่งขึ้น หากเกิดตายในขณะนั้น จิตก็จะเกาะติดกับสถานที่ที่จิตตนติดใจอยู่ หากตายก่อนอายุขัยก็จะเป็นสัมภเวสีอยู่บริเวณนั้น หากบังเอิญจิตยังมีบุญเกาะบุญก็ได้เป็นเทวดา นางฟ้าเฝ้าสถานที่จิตติดใจอยู่ หากจิตเศร้าหมองเป็นอารมณ์หลง ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าสถานที่นั้นๆ 4. เพราะฉะนั้นจงหมั่นตรวจสอบอารมณ์ของจิตตนเองจักมีประโยชน์ดีกว่ามาก เพราะนั่นคือการปฏิบัติพระกรรมฐาน ซึ่งเขาทำกันที่จิต โดยไม่ติดบุคคลไม่ติดสถานที่ไม่ติดหรือเลือกกาลเวลา ทำได้ทุกอิริยาบถ ไม่ติดสมมุติทุกอย่างในโลก ให้ติดแต่เรื่องพระธรรม ซึ่งเที่ยงแล้ว ไม่เกิดไม่ดับอีก คนฉลาดเขาปฏิบัติกันอย่างนี้ เขาไม่ประมาทในความตาย ซึ่งเป็นนิพพานสมบัติ รู้ลมรู้ตายรู้นิพพาน ซ้อมอารมณ์จิตของตนเข้าไว้ด้วยความไม่ประมาท คือซ้อมตาย และซ้อมที่จะตายไว้เสมอ 5. ธรรมารมณ์ซึ่งจิตของเราเป็นผู้สร้างขึ้น แล้วส่งออกก็เสมือนหนึ่งจิตโคจรออกไปท่องเที่ยวนั่นเอง ต้องหมั่นตรวจสอบจุดนี้ให้ดีๆ หากคิดดีๆก็มีสิทธิ์เข้าสู่พระนิพพานได้ไม่ยาก แต่หากคิดไม่ดีก็มีสิทธิ์ลงอเวจีได้ทุกราย เพราะความประมาทในความตายนั่นเอง 6. ผู้ไม่ประมาทในความตาย เขาจักรีบเร่งสังโยชน์3ข้อแรกให้ได้ก่อนกายจะพัง ข้อแรกคือไม่ประมาทในความตาย อย่างน้อยก็นึกถึงความตายไม่ต่ำกว่าวันละ7 หน ข้อ 2 จิตเขามั่นคงอยู่กับพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระอริยสงฆ์อยู่กับจิต แม้อันใดอันหนึ่งด้วยความไม่ประมาท จิตไม่เคยทิ้งพระ และมั่นคงอยู่กับพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ซึ่งสรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา โดยจิตไม่สงสัยในพระธรรม 3 ข้อเขารักษาศีลจริงจัง ไม่รักษาศีลแบบหัวเต่า คือผลุบเข้าผลุบออก หรือทำตนเป็นคนตื่นข่าว ใครเขาว่าดีที่ไหนก็เฮไปที่นั่น ขาดปัญญาอย่างที่ท่านฤาษีอุปมาอุปไมยว่า เหมือนควายตาบอด ถูกเขาจูงจมูกไปตามใจชอบ คนฉลาดเขาเพียรรักษาศีลจนกระทั่ง ศีลรักษาจิตเขาไม่ให้ผิดศีลอีก เป็นศีลานุสติ ศีลเข้าถึงใจ ศีลกลายเป็นสมาธิทุกอย่างเป็นอัตโนมัติไม่ต้องรักษาอีก สมาธิรักษาจิตเขาไม่ให้ทำผิดศีลอีกเป็นอัตโนมัติ หากปฏิบัติได้ครบ3ข้อนี้ ก็เป็นพระโสดาบัน ปิดอบายภูมิสีได้สนิท มั่นคงและถาวรตลอดกาล 7. ผู้ใดเป็นพระโสดาปัตติผลแล้ว จิตติดท่องเที่ยวก็จักเบาบาง หรือแม้จักมีก็อย่างผู้ไม่ประมาทในความตาย เพราะผู้ที่ไม่ติดอะไรอะไรทุกอย่างในโลกนั้น มีแต่พระอรหันต์เท่านั้น นิมิตหรือฝันว่าตาย แต่ไปไม่ถึงพระนิพพาน สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้มีความสำคัญดังนี้ สาเหตุก็เพราะเพื่อนผมท่านฝันว่า ขณะที่กำลังกวาดวัดอยู่ เป็นลมล้มลงตาย จิตออกจากร่างด้วยกำลังแรงสูง พุ่งออกจากกายเร็วมากจนนึกกลัว แต่พอตั้งสติได้ก็คิดว่า ช่างมันกายตายแล้ว เราก็ไปนิพพานดีกว่า จิตผ่านสถานที่ต่างๆมากมาย แต่ไม่ยักถึงพระนิพพานเสียที จะได้ไปกราบพระพุทธเจ้า เมื่อไม่ถึงเสียทีก็คิดว่าช่างมัน ฉันต้องการจะไปพระนิพพานจุดเดียวก็แล้วกัน แล้วก็ตัดหลับไป เมื่อตื่นขึ้นกวาดวัดตามปกติ ก็เอาความฝันนั้นมาพิจารณาเป็นธรรมว่า 1. เราอ่อนมรณานุสติไปหน่อย แสดงว่าเรายังเป็นผู้ประมาทในความตายอยู่ 2. กสิณภาพพระนิพพานเรายังไม่ทรงตัว จิตชอบทิ้งพระนิพพาน จัดว่าเป็นผู้ประมาทในอุปมานุสติด้วย 3. ต้นเหตุจริงๆเพราะเราอ่อนในอานาปานุสติ ทำให้จิตไม่รวมเป็นฌานนิวรณ์ห้า ก็ยังรบกวนจิตเรา ทำปัญญาให้ถอยหลังคือชอบโง่นั่นเอง หากอานาปาเข้มแข็ง นิวรณ์ถูกระงับ จิตก็เป็นฌาน จิตก็บริสุทธิ์ชั่วคราว จิตเป็นทิพย์ได้ในขณะนั้น สมเด็จองค์ปฐมทรงมีพระเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. ถูกต้องแล้วเจ้า ที่การเจริญพระกรรมฐานไม่ได้ต่อเนื่องก็เป็นเพราะยังอ่อนมรณานุสติ มีความประมาทในชีวิตอยู่มากนั่นเอง 2. แต่ถ้าหากกำหนดรู้ลมว่าไม่เที่ยงอยู่เสมอ จะทำอะไรก็รู้ลมว่าไม่เที่ยงอยู่เสมอ ความประมาทในชีวิตก็จักน้อยลงไปตามลำดับ สติสัมปชัญญะก็จักสมบูรณ์ยิ่งขึ้น 3. เมื่อรู้ว่าบกพร่องก็จงหมั่นใช้ความเพียรเข้าแก้ไข แล้วสักวันหนึ่งความสำเร็จจะเป็นของพวกเจ้า วิธีทำสมาธิอย่างต่อเนื่องเป็นอากาลิโก หลวงปู่ไวยท่านเมตตาสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. พระท่านมีศีลคุมกายวาจาอยู่แล้ว ท่านจึงปฏิบัติที่ใจอย่างเดียว ฆราวาสมีศีลไม่เท่าพระ แต่พยายามทำอย่างพระ หลวงปู่ท่านเน้นสอนพวกเราสองคน ให้ดูตัวอย่างท่านพระ ซึ่งท่านสำรวมกายวาจาได้ดีแล้ว เพราะท่านพูดน้อย ไม่ค่อยจะพูดกับใคร ท่านพูดเท่าที่จำเป็น ท่านไม่นินทาใคร ไม่ตำหนิใคร ไม่จับผิดใคร แม้พวกเราสองคนซึ่งท่านให้ความสนิทสนมเป็นพิเศษ ท่านก็ยังพูดด้วยน้อยเต็มที ซึ่งตรงข้ามกับเราสองคน ซึ่งพูดมากจนเกินพอดี 2. หลวงปู่ท่านแนะนำวิธีทำสมาธิอย่างต่อเนื่องเป็นอากาลิโกว่า ท่านเขียนหนังสือติดต่อกัน2 ชั่วโมง กำลังทางกายก็ตก คือเสื่อม มีผลทำให้สมาธิตกด้วย ทำให้อารมณ์ตื้อ ฝืด ท่านแก้ได้โดยลุกขึ้นไปปลูกต้นไม้ เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถทางกาย แต่จิตไม่คลายจากสมาธิ จิตยังอยู่กับพระกรรมฐาน ท่านทำสลับกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง 3. การหลับก็เป็นเรื่องของกาย ส่วนจิตยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างนี้มีในพระสูตรที่พระองค์ทรงให้พระอานนท์เทศแทนพระองค์ พระองค์ทรงสีหไสยาสน์ตรงนั้น พอพระอานนท์เทศจบก็ทรงตื่นบรรทมและรับรองการเทศของพระอานนท์ว่าถูกต้องเป็นต้น 4. หลวงปู่ท่านว่า คนธรรมดาธรรมดาจะทำงานได้แค่8 ชั่วโมงก็ไม่ไหวแล้ว จากนั้นสมเด็จองค์ปฐมก็ทรงมีพระเมตตาตรัสสอนว่า 1. อย่าคิดว่าธรรมะที่ได้จากหลวงปู่ไวย แม้เพียงชั่วโมงเศษก็นับว่าไม่น้อย แต่ธรรมที่ได้นั้นถ้าหากปฏิบัติตามได้ก็เป็นของมีค่ามหาศาล 2. ให้นำมาพิจารณาให้ละเอียด เมื่อฟังเทปของท่านแล้วจะเห็นธรรมในธรรมที่ลึกซึ้ง มีความหมายในการปฏิบัติยิ่งนัก แค่ธาตุลมหรืออานาปาตัวเดียวมันแปรปรวนอยู่ทุกคน นี่ท่านหมายความว่าเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบ คือมันไม่เที่ยงเอาแน่ไม่ได้อยู่อย่างนั้น ถ้าเรียนจบคือ ร่างกายมันตายเท่านั้นแหละจุดนี้ผู้รู้ลมอยู่นั่นแหละคือผู้ไม่ประมาทในความตาย 3. จงอย่าสนใจจริยาของผู้อื่น ในการสนทนากับหลวงปู่ไวย การที่เจ้ายกตัวอย่างคนไม่เอาศีลมุ่งเอาแต่สมาธิก็ดี หรือที่คุณหมอกล่าวถึงภิกษุบางเหล่ามุ่งเอาแต่ปริยัติก็ดี แม้จะพูดโดยธรรมแต่ก็ยังเป็นการสนใจจริยาของผู้อื่นอยู่ดี ต่อไปให้พูดถึงเฉพาะการปฏิบัติของตนเองเป็นสำคัญ และจะถามอะไรก็ให้ดูก่อนว่า ควรหรือไม่ควร เกินภูมิหรือไม่ ถามแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างอย่าถามโดยสเปะสปะ 4. เรื่องปัญญาบารมีนั้น เกี่ยวกับการสั่งสมทางด้านปัญญาบารมีของแต่ละบุคคล อย่างที่หลวงปู่ไวยท่านว่า วิสัยมีทั้งหยาบอ่อนละเอียดแข็งกระด้าง 5. วิสัยคนหยาบจะให้คิดพิจารณาของละเอียดนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ นี่ถ้าหากพวกเจ้าตรวจดูวิสัยตนเองจะทราบว่าจิตตนเองมีวิสัยอย่างไร 6. คนละเอียดแม้มีกิจการงานใดๆเล็กๆน้อยๆก็ตรวจแล้วตรวจอีกว่าเรียบร้อยหรือไม่ เขาจะไม่ปล่อยงานนั้นให้ผ่านไปอย่างชุ่ยๆ 7. การรู้วิสัยตนเองก็จะต้องฝึกฝนดัดนิสัยตนเองเสียใหม่ ให้รู้จักใช้ความคิดเป็นการฝึกฝนการสั่งสมปัญญาขึ้นมาในทางด้านปฏิบัติในพระพุทธศาสนา 8. ปัญญาในที่นี้คือพิจารณารู้แจ้งแทงตลอดในขันธ์ห้า และรู้แจ้งในการระงับตัดกิเลสที่สิงอยู่ในอารมณ์ของตนเอง ขันธ์ห้าของคนอื่นกิเลสของคนอื่นจงอย่าไปเกี่ยวข้องด้วย ค่อยๆฝึกฝนคิดพิจารณาไป อย่าวางอารมณ์กรรมฐานทิ้งไป ให้เตือนตนเองเข้าไว้เสมอๆ การคิดหนีปัญหาหนีทุกข์หนีอุปสรรค หนีอารมณ์ที่ถูกกระทบโดยอายตนะสัมผัส หนีนิวรณ์ล้วนหนีไม่พ้น พระองค์ไม่เคยสอนให้หนีปัญหาแต่สอนให้เอาปัญหานั้นมาเป็นกรรมฐาน โดยให้พิจารณาเข้าหาอริยสัจธรรมทั้งหลายมาแต่เหตุ เป็นหลักสำคัญในการแก้ปัญหา จิตติดท่องเที่ยวหากเกิดตายขณะนั้นจิตก็เกาะติดสถานที่จิตตนติดใจอยู่ หากตายก่อนอายุขัยก็จะเป็นสัมภเวสีจิตเกาะบุญ เป็นเทวดานางฟ้าเฝ้าสถานที่นั้น หากจิตเศร้าหมองเป็นอารมณ์หลง ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าสถานที่นั้นๆมีอุบัติเหตุหรือทะเลาะกันตายตอนนั้นก็ลงนรก ความกลัวทุกอย่างล้วนเป็นสักยะทิฏฐิ เวลาหิวกระหายหนาวร้อนป่วยเป็นเรื่องของกายทั้งสิ้น เพราะเหตุจิตเกาะติดกายรู้สึกว่ากายเป็นเราเป็นของเรา เมื่อกายเป็นอะไรก็ทนไม่ไหว การมีขันธ์ห้าอยู่จึงเป็นทุกข์เพราะไม่เที่ยง ฝืนบังคับมันไม่ได้ดั่งใจนึก การกำหนดรู้ว่านี่เป็นทุกข์เป็นอริยสัจ ผู้กำหนดรู้จึงจักพ้นทุกข์ไปได้ เช่นโลกทั้งโลกนี้ล้วนเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกภายนอกและภายในคือร่างกาย แล้วยอมรับความจริงว่าเป็นธรรมดา อย่าปล่อยให้ทุกข์มันผ่านไปเฉยๆโดยไม่รับรู้เพราะขาดสติสัมปชัญญะก็ใช้ไม่ได้ ของจริงในพุทธศาสนาจะต้องถูกกระทบก่อนนักปฏิบัติเขาวัดอารมณ์กันที่จุดนี้ เพราะอยู่สงบโดยไม่ถูกกระทบ ก็หลงคิดว่าตนเองแน่แล้วจึงถูกกิเลสหลอกอยู่ตลอดเวลา